พี่น้อง นี่ กว่าจะไปหาซื้อได้ที่ตลาดกว่าจะกลับมา วันนี้ว่าจะทำปูไข่ดองน้ำปูใต้น้ำปลาดองปูไข่เดีย
อันดับแรกก่อไฟ
เราต้องตั้งดองน้ำกันก่อน ตั้งกระทะใส่น้ำเปล่า ใส่น้ำตาล ใส่น้ำปูปลาอย่างดี ใส่น้ำหัวโต ใส่เกลือเข้มนิดหน่อย ใส่หัวดอกเทียมใส่ดอกห่านดอกใหญ่ๆ
หรือพริกชี้ฟ้าหั่นแล้วก็ชิม
ดอกห่าน อืม ดอกห่านอร่อย
อร่อยแล้วยกลงจากเตา เท
ใส่กะละมังพักไว้ให้เย็น เสร็จจากน้ำโดแล้วเรามาล้างโดให้สะอาด